ร้านดังใน TikTok ที่มาบุกในงานช้างนะครับ ร้านแรกจะพาท่านผู้ชมมาดูที่ร้านสรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ ร้านนี้ออกทีวีมาแล้วหลายช่องนะครับ เป็นร้านที่ดังใน TikTok ครับโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละ10 บาทครับ มีหลายไส้ให้เลือกนี่ครับทั้งอร่อยอร่อยนะครับ ร้านนี้ถ้าใครมาต้องไม่พลาดที่จะแวะมาร้านนี้เลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ คนมาเยอะแยะมากแน่นร้านเลยครับโอ้โหนี่วันหนึ่งก็ขายได้หลายหมื่นหลายแสนเลยครับท่านผู้ชมครับ ของเขาอร่อยจริงครับ ดังจริง อร่อยจริงขึ้นชื่อนะครับ แค่ปีละหนึ่งครั้งที่งานช้างสุรินทร์ครับผม ใครมาก็จะไม่พลาดที่จะแวะที่นี่ครับ มีทั้งไส้หมูสับหมูยอปูอัดไส้กรอกไก่สับไข่หวานเต้าหู้นะครับยำสาหร่ายโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยคุณนายมาก็จะไม่พลาดที่จะมาเลือกเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เขาจะไม่พลาดเลยมากี่ครั้งเขาจะต้องมาแวะมาที่ร้านแห่งนี้นั่นเองนะครับเนี่ยใครมาเลือกซื้อร้านนี้กันบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับผมนี่ใครมาซื้อร้านนี้กี่รอบแล้ว ทักทายกันมาบอกได้นะครับ ร้านที่ 2 ก็นี่ข้าวเกรียบเห็ดหอมครับ ร้านนี้ก็จะฮิตใน TikTok ครับ การันตีความอร่อยอร่อยจริงเลยครับ ผมมีหลายไส้ให้เลือกนะครับ ร้านนี้ก็โอ้เนี่ยครับ3ถุง100นะครับ ขายดิบขายดีมากเลยครับ ร้านนี้ก็มาอุดหนุน ผมมาอุดหนุนมา 2 รอบแล้ว อุดหนุน TikTok มา 2 รอบนะครับ ขายดิบขายดีเลยครับผมนี่ต่อมาก็จะเป็นร้านนี้แหละครับผมนี่ยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ มีหลากหลายอย่างเลยครับ ร้านนี้ก็ดังใน TikTok นะครับ ออกทีวีมาแล้วหลายช่องเลยครับ นู่นเห็นไหมครับ มาดูฝั่งโน้นทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ใครมาก็ต้องมาซื้อมาฝากนะครับผมนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครจะเอาไปฝากที่บ้านไม่ต้องหั่นครับ เอาไปฝากเป็นแท่งได้เลยครับ แต่ถ้าใครจะชิมนะครับ จะกินเลยก็ให้ก็ตัดเป็นท่อนๆได้ครับนี่ร้านนี้ก็หลายคนจะไม่พลาดเลยครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับท่านผู้ชมครับนี่ตัดให้ดูกันสดๆไปเลยครับผมนี่แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นที่งานช้างสุรินทร์ครับ ทอดแบบนี้ใหญ่ๆไปเลยครับ กินแบบจุกๆไปเลยนะครับผมนี่เสร็จแล้วคุณนางเนี่ยคุณนายจันเจ้าเมืองช้างนะครับผม อุดหนุนทุกร้านไปเลยนะครับ จัดไปนะครับ ร้านไหนอร่อยอร่อยเขาจะมาเดินมาจ้องอย่างเดียวครับ ต่อมาก็นี่ครับผมปังเวอร์นะครับปังนุ่มสดใหม่ไส้ทะลักโอ้อันนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ใครมาก็ต้องมาร้านนี้ครับผมชิ้นละ 25 บาท 4 แถม 1 นะครับท่านผู้ชมนะครับ มีหลากหลายไส้ให้เลือกมากเลยนะครับ มาเลือกกันได้เลยครับผมงานช้างจังหวัดสุรินทร์มีถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้อีกไม่กี่วันนะครับ ต้องรีบมานะครับท่านผู้ชมครับ ของกินหลากหลายอย่างเลยนะครับ ต้องมานะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับขนมมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยครับผมมาแล้วก็ต้องมาหิ้วกลับบ้านกันเลยนะครับผมนี่ของอร่อยอร่อยครับ เนี่ยดูไส้โอ้โหน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ใครมาก็ต้องไม่พลาดมาชิมที่นี่ครับดูครับนี่ปังเวอร์ครับผมร้านดังใน TikTok นะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาให้ดู 4 ร้านดังนะครับ ที่เอามาขายในงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมที่จริงมีอีกหลายร้านนะครับเนาะวันนี้เรานำเสนอร้าน 4 ร้านนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับนี่เลยครับท่านผู้ชม น่ากินไหมครับ ผมซื้อหมดไปหลายชิ้นเหมือนกันนะครับ อร่อยจริงของเขาเลยนะครับผม นี่หวังว่าคนสุรินทร์น่าจะมาซื้อเยอะเหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ